สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิพามาเบิ่ง โบสถ์นะครับพี่น้องโบสถ์เก่าแก่นะครับพี่น้องโบสถ์ชื่อว่า อันมันอยู่แถวอัน เมดเลนนะพี่น้องเนาะก็ชื่อใส่ตั้งชื่อเห็นเพิ่นบอกเนาะพี่น้อง ทั้งเทิงนะครับผู้ลางคนก็สิอ่านภาษาอังกฤษออกนะครับ เมดเดเลนนะครับพี่น้องโบสถ์เมดเดเลน อยู่ในปารีสนะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่นุพามาเบิ่งนะครับพี่น้อง วันหนึ่งพ่อใหญ่นุย่างเข้าไปเบิ่งทางในแล้วพี่น้องงามงาม เป็นตาสะอ่อนพี่น้องเนาะน่าทึ่งว่าสมัยแต่ก่อนก่อนนี่ เขาเจ้า ใส่มีความสามารถนะครับพี่น้อง มีความสามารถสร้างสิ่งที่ ใหญ่นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือแต่ว่าประเทศเขาเจ้ามันก็เจริญนะพี่น้องเนาะประเทศฝรั่งเศสนี่เจริญนะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นุก็เลยอยาก มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อใหญ่นุสิพาเข้าไปนั่งไปเบิ่งทางในพี่น้อง ตอนนี้ก็สิค่ำแล้วพี่น้อง อากาศมืดแล้วตอนนี้มืดแน่แล้ว พ่อใหญ่นุสิพาย่างเข้าไปเบิ่งทางในนะพี่น้องเนาะ มันเป็นโบสถ์เก่าแก่นะครับพี่น้องโบสถ์เก่าแก่ อายุ หลายร้อยปี เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในนะพี่น้องเนาะ ตามไปเบิ่งพี่น้องพ่อใหญ่นุบ่ดับกล้องครับบ่ปิดกล้องเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลัง บูรณะนำพี่น้องเนาะ นี่เขาเจ้าเขียนว่าทางเข้าพี่น้อง ทางเข้า มันเป็นประตู ทางในพี่น้อง สิมีของขายพี่น้องของที่ระลึกเนาะ ของที่ระลึกขาย พี่น้องทางในเนาะ ทางใน พี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ สอนนะพี่น้องเนาะ สถาปัตยกรรมเขาเจ้าเฮ็ด งาม เป็นแต่มาเบิ่งพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชม ครับพี่น้องมาเบิ่งความสวยงามภายในนะพี่น้องเนาะ ความสวยงามภายใน ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ โบถส์แมดเลน ถ้าเป็นวันหยุด คนก็คือสิมาเบิ่งมาเที่ยวหลายนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นโบสถ์เขาเจ้าก็ มีบ่อนนั่งสวดมนต์นะพี่น้อง ศาสนาคริสต์นะครับพี่น้องเบิ่งดู มีบ่อนสวดมนต์สวดหยังพร้อม เพิ่นสวดมนต์พี่น้องเนาะ หมู่ที่เพิ่นนับถือมีความศรัทธาในพระเจ้าเพิ่นก็มานะครับพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นุก็มีความศรัทธาคือกันนะพี่น้องเนาะถึงจะเป็นชาวพุทธแต่ว่ามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เพิ่นนับถือคริสต์เฮาก็นับถือคือเพิ่น พี่น้อง สะออนพี่น้อง สะออนว่าเขาเจ้าสร้างไร่นะพี่น้องเนาะ มึงดูเสาขึ้นไป อันแจ้งๆเนี่ยมันเพดานนะพี่น้องพ่อใหญ่นุสิพาไปเบิ่งทางหน้าใกล้ๆพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ บ่อนไหนมันเป็นตาเบิ่ง บ่อนไหนเก่าแก่ พ่อใหญ่นุก็อยาก ให้บอกพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
Ah oui, c'est moi.
ซูมให้พ่อพี่น้องเบิ่งพี่น้องเนาะ
Dans l'église, on est assis au premier rang. Au premier rang. Alors,
ทั้งคนก็จะเป็นรูปวาดพี่น้องรูปวาด
il arrive.
อาจจะบ่ชัดปานใดนะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่ง เขาเจ้าการก่อสร้างเขาเจ้านะพี่น้องเนาะ งาม
Au milieu. Non, pas si loin.
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ จังพ้อกันคลิปหน้าครับ มีบันไดที่เป็นตาเบิ่งพ่อใหญ่นุก็สิพาไปเบิ่งเนาะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ